เขาบอกว่าอีกไม่กี่เดือนนี้ตามความเป็นจริงที่น่าจะเกิดขึ้นได้ เมื่อชาวนาไม่มีเงินจะลงทุนปลูกข้าวต่อ ในช่วงปีนี้ และปีที่แล้วไม่มีเงินเลยชาวนาทั้งหมดประมาณ20กว่าล้านคน ไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะอะไรทุกอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างเม็ดเงินที่หมุนในเมืองไทยเราจะหายไปจากรายจ่ายจากการซื้อของคน20ล้านคน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ พวกเราต้องเตรียมตัวสิ่งที่เราช่วยได้กับชาวนาเป็นสิ่งที่เราต้องทำอย่างด่วนที่สุด เพราะทุกคนลำบากยากเข็น ทุกสิ่งทุกอย่าง การเป็นอยู่ของเขาชีวิตของเขาฝากไว้ในเม็ดข้าวและรวงข้าว พวกเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเม็ดข้าวและรวงข้าวนั้นจากพวกเขา แต่ยังไงก็ตาม อะไรจะเกิดมันต้องเกิด แต่ถ้ามีความมุ่งมั่นในหัวใจที่เราทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ยั่งยืนจริงๆผมเชื่อว่าเราจะข้ามพ้นเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ คำว่าศรัทธาสองคำนี้มีความหมายเหลือเกิน ไม่เฉพาะคนไทยเราและแผ่นดินไทยเรา ใครก็ได้ที่อยู่ทั่วโลกในผืนแผ่นดินของโลก ขาดคำสองคำนี้ไม่ได้ คือศรัทธา ความศรัทธา เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรา เดินทางไปถึงเป้าหมายแบบถูกต้อง ด้วยจริยธรรมและคุณธรรม เมื่อใดที่ศรัทธาไม่หมดจากหัวใจเราผมเชื่อว่าเป้าหมายทุกอย่างสำเร็จสำเร็จแน่นอน ถ้าพวกเราทุกคนศรัทธาและเชื่อมั่นและเต็มอิ่มในหัวใจอยู่ ความศรัทธายังนั่งในหัวใจของเราทุกคนอยู่ไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปจากการต่อสู้กี่เดือนกี่ปีก็ตาม เป้าหมาย รอเราอยู่ตรงนั้นด้วยศรัทธาครับ ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่ง มั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำจิ้มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ร้องเพลงนี้ด้วยกันออกมาจากหัวใจ ใจ เอาออกมา ถูกต้องแล้ว ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ไม่เกรงเพราะว่า ใจ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็เป็นเหตุผลสำคัญให้บางคน ยอมถอดใจ สองท่อนหลัง เป็นเสียงจากใจของทุกคนใจ สู้ อย่าถามว่าไหวและเกินไหวแล้ว นี่คือเสียงผู้กล้าทุกคนขอบคุณครับใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ขอบคุณทุกคนครับ เราคงได้เจอกันอีก และเขาคงจะเจอกันไม่กี่ครั้ง เพราะเรากำลังจะถึงเส้นชัยของเราแล้ว เราจะกลับไปบ้าน เราจะกลับไปหาอ้อมกอดของบ้านเรา ไปหาลูกหลานเราที่รอคอยเราอยู่ กลับไปด้วยชัยชนะ กลับไปด้วยความภาคภูมิ ขอให้พวกเราทุกคนกอดกันไว้แน่นๆกอดกันไว้สวัสดีครับ
เหรอ โอ้โห
พี่อีท พี่อีทวงไพร
อ้าวทำท่าบินหน่อยบิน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 แบบอีทโอ้โห
ผมชอบมากพี่ราน
ผมได้จำอัลบั้มแรกได้บินบินบิน
พี่รานฮะ ผมเนี่ยเห็นแต่เครื่องราชอิสริยาภรณ์ <laughs> ผมเพิ่งเห็นเครื่องราษฎรก็ตอนที่พี่อีทเอามาประดับนี่แหละพี่น้องเอ้ย เครื่องราษฎร
แต่สูงสุดคือ ในหลวงพ่อหลวงของเราพี่น้องครับดังๆไงอีทวงฟลายอีกสักครั้งพี่น้อง
โอ้โหมัน